เอาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะ ในชาติหนึ่งนะ เลขหกพระศุกร์นะพระศุกร์ เกิดเป็นลุกขเทวดานะเลขหกนะเกิดเป็นลุกขเทวดานะ อ่า แล้วก็เลขเจ็ด เกิดเป็นพญานาคเลขเจ็ดเกิดเป็นพญานาคนะก็คืองูนะ เลขสาม เกิดเป็น กบ นี่นะ เลขสามเกิดเป็นกบ เลขเจ็ดเกิดเป็นพญานาคเป็นงู เลขหกเป็นลุกขเทวดานะ มีมาอยู่วันหนึ่งนะลุกขเทวดาก็อยู่ในต้นไม้ ก็เห็นพญานาค จะกินกบไล่กินกบเลยกบก็ตกใจสุดขีดหนีโดดหนีปุ๊บปับปุ๊บปับเลย เหมือนที่อาจารย์เคยไปที่ถ้ำบัวแดงนั่งสวดมนต์กันอยู่ งูตัวอ้วนตุ๊บเลยนะ ไล่กินกบไอ้กบนี่ก็วิ่งจูดเลยกระโดดมาชนพี่หน่อยหน่อยนั่งอยู่กบกระโดดปึ๊กปักปึ๊กปักพอหันเข้าไปน่ะเจองูตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยพุ่งเลื้อยตามกบมาโอ้โหวงแตกเลยครับ แตกกระเจิงลุกฮือกันขึ้นมาเพราะว่า กบเขาก็หนีงูเนี่ยแหละงูมันก็พุ่งจะกินกบให้ได้นะก็เป็นเหตุให้ถ้าใคร มีเลขสาม นะหรือเลขเจ็ดรออยู่สามกับเจ็ดเห็นไหมเขาจะฆ่ากันเลยนะสามกับเจ็ดเนี่ยนะ เขาในทางโหราศาสตร์ก็เลยเรียกว่าเป็นคู่ผ่าตัดคือถ้าสองสองดาวนี้เจอกัน มันจะแรงเพราะอะไรเขาถึงขนาดจะเอาชีวิตกันเลยนะถึงขนาดจะฆ่ากันกินกันเลยนะกลายเป็นคู่อุบัติเหตุผ่าตัดเพราะอะไรถ้าโดนกินก็คือตายนะโดนกินเนี่ยคือตายนะมันก็เลยเป็นคู่อุบัติเหตุผ่าตัดฉะนั้นต้องระวังนะต้องระวังใครที่มีเลขสามเลขเจ็ดนะมาเจอกันหรืออยู่ด้วยกันสมมุติมีสามมีเจ็ดอยู่นะ แล้วราหูเข้ามาอีกโอ้โห มันจะกระตุ้นนะมันก็จะจะกระตุ้นให้เกิดเหตุอะไรที่ไม่พึงประสงค์นะ อ้าวแล้วเลขหกพอเขาเห็นเช่นนั้น ลุกขเทวดาก็เกิดความสงสารเกิดความเมตตานะก็เลยเข้าขวาง พญานาค เลขหกไปขวางเลขเจ็ดนะ เลขหกกับเลขเจ็ดก็เลย เป็น เรียกว่าคู่ที่ไม่พอใจต่อกัน กดดันต่อกันนะเทวดาไปขวางพญานาคไม่ให้กินกบนะพญานาคก็ต้องโมโหเทวดาโอเคไหมโมโหเลขหกฉะนั้นถ้าเลขหกมาเจอกับเลขเจ็ด มันจะกดดันนะไม่พึงใจด้วยเรื่องอะไรเลขหกเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่อง โภคทรัพย์อย่างเงี้ยนะถ้ามันเจอเจ็ดแปลว่าก็ จะติดขัดเรื่องการเงินจะติดขัดปัญหาเรื่องความรัก ความรักจะไม่สมหวังอะไรอย่างนี้นะมันก็จะกดดันอย่างนี้โอเคไหมทำให้เลขเจ็ดก็ไม่สมหวังไม่ได้กินกบแล้วเลขหกก็กลายเป็นตัวขวางไม่พอใจกันเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง การเงินก็จะติดขัดเนี่ยความรักก็จะถูกขวางถูกติดขัดกดดันหรือบางครั้ง ไม่มีใครขวางอ่ะแต่ ถูกไอ้คู่รักเรานี่แหละมันกดดันเรา ห้ามนั่นห้ามนี่นู่นนี่นั่นจี้นั่นจี้นี่หึงหวงจนเกินเหตุจนจนมันเป็นความอึดอัดใจนะเนี่ยอันนี้เป็นตำนานนะครบทุกเลขแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออครบทุกเลขแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสรุปให้
เออ
ทำอาร์ตสรุปให้
เออนี่แหละตำนานนี้นะ ทุกคนดูตัวเองได้เลยเออเนี่ยเดี๋ยวจะดูให้เดี๋ยวจะให้ส่งเข้ามาว่ามีเลขอะไรอยู่นะมันสามารถดูได้ทันทีเลยเพราะตำนานชาติเวรเนี้ยเป็นบูรพาจารย์ด้านโหราศาสตร์นะท่านได้รจนาเอาไว้บันทึกสถิติเอาไว้แล้วก็แต่งเป็นตำนาน นะเพื่อใช้ในหลักโหราศาสตร์เพื่อให้นักโหราศาสตร์ทุกคนเนี่ย จดจำได้ง่ายเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเห็นปุ๊บรู้ปั๊บอย่างเงี้ยนะเออเพราะบางคนถามอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึง ทายแบบนี้
ดาวพระราหู หนึ่งในดาวตรีเทพ เทพเจ้าแห่งการพลิกฟื้นชะตา จากร้ายกลายเป็นดี จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปี บูชาดวงชะตาเพื่อส่งเสริมกำลังมงคล สวดเจริญพุทธมนต์ปัดเคราะห์พร้อมจุดเทียนพิชัยมงคล เทพพระราหูประทานทรัพย์ ตั้งขันแปด สวดถอดถอนสัญญากรรม อาบน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสัง ส่งเสริมให้เกิดสง่าราศี เคราะห์กรรมเบาบาง เร่งให้มีโชคลาภโภคทรัพย์ ความสำเร็จสมปรารถนา ประกอบพิธีในวันธงชัย เสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาฤกษ์เศรษฐี
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาที
สนใจเข้าร่วมพิธีติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ รับจำนวนจำกัด